สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี ยี่สิบสี่ ไทม์เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเล่นเกมอันเบื้องเกลือนะครับผมนะก็ทุน เจ็ดพันห้าร้อย เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะ spin ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม มา เรียกสวยๆงามๆเนี่ยนะครับผมเปิดมาแป๊บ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 โอเคครับผมก็ถือว่าเรียกได้สวยงามมากเลยเนาะครับเนาะได้ไปแปด spin นะครับ combo คูณเทือละสามนะครับพี่น้องเอ้ยมา เอามันเนี่ยนะครับบึ้งกือนะครับผมโอเคครับผม combo แรกมาแล้วนะครับสวยงามเลยไว้จังสี่เนาะครับเนาะ ไว้แตกไว้แตกเออไว้แตกครับผม ไว้แตกนะครับผมมี combo ต่อเนื่องนะครับผมสวยงามนะครับเนาะอืม สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ทุก combo คูณเทือละสามนะครับมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยสวยงาม <laughs> เริ่มแล้วครับผมตัวคูณเริ่มไหลขึ้นเริ่มหวาดเสียวแล้วครับผมบาทที่นี่เอาละเอาละนะครับผมนะ เอาได้อีกหนึ่ง spin นะครับอืม เริ่มหวาดเสียวแล้วครับผมตัวคูณเริ่มไหลขึ้นเนาะครับเนาะ ให้ถือบังยังไงจักบังเลยนะ โอ้ย มาแล้วมาแล้วก็ <laughs> ไปหนึ่งเทียนะครับผมมี combo ต่อเนื่องไม่เอ่ย เอาสองพันสวงนะครับผม จัด spin ไปเจ็ดพันห้านะครับได้คืนสองพันสวงแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วบาทที่ดีแววเกียร์มาแล้วครับผม โอ้ย เอา combo ต่อเนื่องเคช่องสวงเคช่องสวงโอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดแรกก็แหกหมานเลยนะครับหน้ามืดไปหนึ่งเทียนะครับผมนะอีหยังวะ สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับ <laughs> มากดเอาเองครับผม ไปกันเรื่อยครับผม เหมือนจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะ เกมนี้เบียดเอาเองก็ซึ่งจะดีอยู่นะครับผม เบียดเอาเองนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ใกล้เบิดแล้วครับพี่ดอกเอ้ยสี่ร้อยหกร้อยสุดท้าย เอ้ยได้อยู่ครับผมเอาพอได้ตัวลมหายใจมาอีกแล้วมาอีกแล้วก็สวยงามนั่นแหละครับผมสวยเอ้ยไหวแตกได้ใส่บ่จังหวะนี่ โอ้ยเอายังอยู่อีกนะครับผมนะสวยงามอืม สวยงามนั่นแหละครับผม สวยงามนั่นแหละครับผมคอมโบต่อเนื่อง เอ้ยได้อยู่ครับผมเกียบแล้วเก็บเข้าโบนัสเบ็ดสี่ร้อยแล้ว <laughs> เอาเบียดเบียดไปเรื่อยๆครับผมสวยไหวแตก ไหวแตกได้ไส้นะครับจังหวะนี้ได้ตัวเอสวยงามไหวแตกไหวแตกเอ้ยนั่นแหละครับผม อืม โอ้ยขี้มูกกันย่อยนะครับพี่น้องเอ้ยยังวะสวย พักพัก ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่เสียหายอะไรมากมายนะครับผมอ้าวหวายแตกได้ไส้นะครับพี่น้องเอ้ยแต่บางหน่อยนะครับผม ซอย ซอยช่องหนึ่งซอยหนึ่งซอยหนึ่งซอยโอ้ย <laughs> ซอยหนึ่งซอยหนึ่งโอ้ยเอาได้หลุดซอยหนึ่งซอยซอย <laughs> ซอยช่องหนึ่งเมียซอยโอ้ยบ่มาจ่อยดุนหลายโพด เอาตอนนี้เขาก็กลับมาที่ บทเจ๊งได้แล้วนะครับผมนะจากที่เขาจัดสปินไปรอบแรกเจ๊งคอล่อนะครับผมอันนี้ก็กลับไปกลับมาเนาะครับเนาะ สวย ไปเรื่อยๆครับผมล่าโบนัส bet สี่ร้อยไปเรื่อยๆนะครับผม ในเมื่อเราจัด spin ไม่แตกเราก็ต้อง bet เอาเองนะครับผมนะหลักการในการเล่นสล็อตนะครับเนาะ ตอนนี้ก็หายไปเรื่อยๆแล้วครับผม ทุนก่อย <laughs> ทุนก่อยเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมตอนนี้เอา เออเอา เออเอา เออเอาดูดรัวๆเออ ว้ายบางหันนี่ก็เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับผมนะเหลือหกร้อยสุดท้ายนะกลับขึ้นมาได้เสือนะ แต่ก็กลับไปอีกแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยเหลือไว้อย่างในสามร้อยเนี่ยเอ้า เออยังอยู่ยังอยู่นะครับผม <laughs> ยังอยู่ ไปอีกครับผม เอาเหลือไว้อย่างนี้ร้อยห้าสิบห้านี่ โอ้ห้าขวบมึงเอ้ยบัดที่มาเข่ามาเข่าเบ็ดหนึ่งร้อยนะครับผมโอ้ยยังวะ ล่าเบ็ดสี่ร้อยมาตั้งโดนนะครับบัดที่มาเข่ามาเข่าเบ็ดหนึ่งร้อยวะนี่แม่เอาเหลือหาสิบห้าสุดท้ายเอาได้เท่าใดคนก็ไปเปิดนี้ลาดแล้วนะครับผมนะอ่ะ สิบสอง spin combo คูณเทียละสอง ว้าวครับผม ได้เท่าใดคนก็ไปแล้วล่ะ คือสิเซิงโบคือแล้วนะครับผมนะ โอเค combo แรกมาครับพี่น้องสวย combo ตอนเนี้ย combo ตอนเนี้ย โอ้เอาได้อีกหนึ่ง spin นะครับผม โอ้ยยังวะ โอ้ย <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ยทำไมมันเกลียเช่นนี้นะครับบึ้งเอ๋ย โอ้โห เพิ่งได้หานึงเนี่ย เบิ้งมันเบิ้งมันเบิ้งมันเฮ็ดเบิ้งมันเฮ็ดพี่น้องเบิ้งมันเฮ็ด เออมาแล้ว combo โอ้ยสัวสิมาได้เนาะครับเนาะ เบ็ดเอาเองแล้วก็แล้วนะครับจับ spin แล้วก็แล้วคันยังบ่แตกนี่ก็เปิดหนีตัวไผตัวมันแล้วนะครับผม ง่ายๆ โอ้ ได้หัวแต่ได้เก้าสิบหนึ่งเนี่ยโอเคมาแล้วครับพี่น้อง เค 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 สาม เค สาม เค สาม เอ้ย เค สาม เค สาม เค สาม เค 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 สาม โอ้ยเอาได้อีกหนึ่ง spin นะครับผม โอ้ย bet หนึ่งร้อย หัวจะได้สามร้อยสามสิบโอเคสวยงามไว้แตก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 สวยงามเออไว้แตกพี่น้องเอ้ยสวยหรอครับผมเอาไว้แตกจังหวะดีเดใส่บ่อ้าวได้ใส่นะครับผมบางนี่ก็เออเก่งครับผมเอาไว้แตกคู่จักซี่ เอาบางนี่ก็เออเก่งครับผมหมื่นห้าสวยงาม โอ้ยเหลือจะเชื่อครับพี่น้องบางนี่ก็เออเก่งครับผม เหลือเชื่อเกินนะครับผมนะมาแล้วมาแล้วก็เออเก่งครับผม ต่อบอเอ้ยบางใหญ่แตกครับพี่น้องเอ้ยบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับบางสองหมื่นห้าครับพี่น้องเอ้ยสวย เอาเกือบเกือบจะพังแล้วนะครับผมนะ เอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยได้อยู่นะครับผม เค สอง เค สอง เค สอง มาจากสีกดเอฟเกครับผม มีต่อปะ เอามีตัวนะครับผมสวยงามสิบช่องสามสิบสามสิบช่องสามไม่มานะครับก็เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบางไงแตกกับบางนี่ก็เมกาไปหนึ่งเทนะครับเนาะ สองหมื่นเก้าครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ก็มานี่ครับก็เหลือจะเชื่อนะครับผมนะเหลือเชื่อเกินนะครับ จากจะพังนะครับผมขึ้นมาเสยนะครับผมนะ แตกสามหมื่นหมอบ่หอดจ้อยนะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วครับนอกก็หวานเจี๊ยบไปหนึ่งเทนะครับก็แตกไปสองร้อยเก้าสิบเท่าเน้นๆไปเลยนะครับเนาะอ่ะพอครับพี่น้องเอ้ยก็ รอดตายไปนะครับผมนะเก็บเบิดนะครับแต่ก็บ่เบิดนะครับเนาะก็กลับขึ้นมาแตกได้คือเก่านะครับผมแตกสองหมื่นเก้าก็เอาละนะครับผมนะเอ้าไปไปไปแตกแล้วก็คามุย